เอามืดเข้าก่อน เอามืดเข้าไปก่อนดิ มืดเข้ามาก่อน
ตรงตามข้อมูลที่ตำรวจมาเลเซียให้มานะครับก็ดำเนินกรรมวิธีในการสืบสวนปราบปรามจนจับกุมได้ทั้งทั้งทั้งขบวนการห้าคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดทั้งสามคนเนี่ยเป็นเป็นเป็นในพาสปอร์ตเนี่ยเป็นเป็นไนจีเรียนนะ แต่ผมยังไม่แน่ใจเพราะว่าพาสปอร์ตมีข้อสงสัยก็อาจจะต้องส่งหรือติดต่อทางสถานทูตเขา ดำเนินการต่อไปนะครับผมเป็นผู้รับผิดชอบจะทำเรื่องนี้ก็อาจจะมีการจับกุมบ่อยๆก็จะทำกันอย่างจริงจังเพราะว่าสงสารผู้หญิงไทยที่ถูกจับกุมแล้วก็ทั้งที่ต่างประเทศและที่เมืองไทยนะครับสำหรับรายละเอียด
ครับและผ่านมาเลเซียครับเข้าสู่ประเทศไทย นะโดยเราได้ข้อมูลเมื่อเบื้องต้นมาว่าจะมา ประมาณ มืดค่ำครับก็เจอผู้หญิงไทยคือคนแรก แต่งตัวตรงตามรูปพรรณและหิ้วกระเป๋าขึ้นรถโดยสาร เราก็มีการสะกดรอยติดตามมาจากหาดใหญ่ครับติดตามมาจนถึงกรุงเทพครับแล้วก็ระหว่างนี้ก็มีประสานงานกับบกปสหนึ่งและก็บกเขากอง แล้วก็แล้วก็ติดตามต่อมาเมื่อถึงกรุงเทพลงที่อนุสาวรีย์บุคคลนี้ก็มาส่งต่อให้บุคคลที่สอง มารับยาเสพติดครับ หลังจากนั้นเราก็ตามต่อครับจน บุคคลที่สองเนี่ยนำยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยทั้งกระเป๋าเนี่ยมาส่งให้กับ ผู้ต้องหาอีกสามคนคนดำครับ เราก็เลย จับกุมได้ทั้งสามคนนะครับ นี่ครับแต่แต่จริงคนนี้เป็นคนติดต่อและอีกสองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วก็จากเราจับกุมก็มีการตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ต่ออะไรเห็นความเชื่อมโยงชัดเจนครับแล้วก็นำสู่การจับกุมและขยายผลแล้วก็ตรวจค้นบ้านผู้ต้องหาทั้งหมดเพื่อจะสืบสวนขยายผลเครือข่ายนี้ต่อไปผม
ครับก็นั้นนะครับมีพี่น้องสื่อมวลชนจะถามอะไรไหมครับผู้การมีอะไรไหมครับ เชิญนะ
ขออนุญาตนิดนะครับขอขออนุญาตผ่านทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับอยากจะ ให้ถูกหลอกหรือว่าจะสมัครใจก็แล้วแต่นะครับมันไม่คุ้ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางการไทยก็ไม่ไม่สามารถช่วยอะไรท่านได้เหมือนกันนะครับถ้าท่านเห็นแก่เงินค่าจ้างเพียงไม่กี่หมื่นบาทนะครับหรือความจำเป็นโดยสภาพเศรษฐกิจอะไรของท่านก็ตามนะครับแต่ถ้าพลาดแล้วถูกจับกุมนะครับในมาเลเซียในสิงคโปร์ประหารอย่างเดียวนะครับขอขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับ
ในฟลอยครับแล้วจะพันรอบแกนแกนได้ครับ
แกนในแล้วก็เอาริบบิ้น
เนี่ยพันรอบแกน
อย่างยุนาสีม่วงทำไว้แล้วนี่
นั่นไงนั่นไง
อ่านี่นะอย่างนี้เลยครับ
เอาพันสนิทเลยฮะ
พันรอบแกนแล้วก็รัดให้แน่นจากนั้นเอาด้ายเนี่ยพันทับ ริบบิ้นเนี่ยพันทับฟอยล์อีกทีครับจนทำให้สามารถจะมองเห็นนะแล้วก็เป็นการใส่ปนกับด้ายที่เย็บปักร้อยและอุปกรณ์เย็บปักร้อยตัวอื่นๆนะจนประมาณครึ่งกระเป๋าครับ ทุกแกนจะเป็นอย่างนี้ครับรัดแน่นหมดแล้วจากนั้นจะมีพลาสติกหุ้มนะฮะเป็นซีลซีลปิดอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนกับซื้อจากร้านเลยอะ
นะ ครับแล้วถ้าเรา ไม่สังเกตดีๆเนี่ย เรากดดูแล้วดูที่แกนมันก็ไม่เห็นอะไรครับนอกจากเราต้องรื้อ
ปสปส
ริบบิ้นออกมาครับ ส่วนสารที่เสพติดเนี่ยมีการตรวจสอบแล้วฮะเป็นสารโคเคนครับ น้ำหนักอยู่ประมาณนี้สองกิโล
ตาม
ไอ้หมู่นักท่องเที่ยวไฮโซท่องเที่ยวชาวต่างชาติกับไฮโซ
ตามสามสามสามที่ที่ เพราะว่าอันนี้แจ้งว่ามาอยู่ได้แป๊บหนึ่งพาสปอร์ตหาย ก็จ้างให้คนไปทำก็เอาพาสปอร์ตมาให้ผมถามว่าไปแจ้ง